สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุเมธฟาร์มเห็ดเกษตรไทบ้านครับ
ครับพี่น้องครับคลิปนี้นะครับผมสุเมธฟาร์มเห็ดเกษตรไทบ้านนะครับ อาสิพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับความสูญเสียที่เกิดขึ้นนะครับจากการผลิตก้อนเชื้อเห็ดนะครับซึ่งความสูญเสียรูปแบบนี้นะครับก็ จะมีมาให้เห็นเรื่อยๆอยู่เป็นประจำนะครับซึ่งเป็นที่ หงุดหงิดกวนใจนะครับที่บ่อยากให้เกิดขึ้นเลยนะครับก็คือปัญหานะครับปัญหาก้นถุงแตกนะครับก้นถุงแตกหรือก้นถุงรั่วนะครับ ก้นถุงรั่ว ถุงก็คือถุงเห็ดก้อนเชื้อเห็ดของเฮานะครับมันแตกมันรั่วนะครับ วันที่นี่มันแตกมันรั่วมันเกิดหยังขึ้นนะครับก็คือตามภาพเลยนะครับ ก้อนเชื้อเห็ดแตกก้อนเชื้อเห็ดรั่วนะครับ เกิดปัญหาคือนะครับเมื่อรั่วแล้วนะครับจะเป็นจังซี่นะครับ ปึ๊บนะครับ จะเป็นลักษณะนะครับเชื้อรานะครับ เวลาหยอดเชื้อแล้วนะครับสมมติ ก้อนรั่วนะครับจากด้านท้ายแบบนี้นะครับจะเห็นในเชื้อราเข้าทางก้นก่อนนะครับ แตกกลางๆแตกด้านข้างนะครับเชื้อราเข้ามานะครับ เชื้อราจะเข้ามา แทรกนะครับมาแย่งพื้นที่มาแย่งอาหารของ ก้อนเชื้อเห็ดของเฮานะครับ ของดอกเห็ดของเฮาอันนี้จะสังเกตว่าก้อนนี้นะครับ ส่วนนี้นะครับส่วนสีขาวนี่ก็คือเป็นส่วนของเชื้อเห็ดนะครับเชื้อเห็ดที่เดินมาได้ว่าถึงครึ่งก้อนนะครับ เดินได้ว่าถึงครึ่งก้อนนะครับจะเป็นลักษณะนี้นะครับ นะครับ แล้วก็ในส่วนล่างนะครับจะเป็นราส้มนะครับ ในส่วนล่างนะครับจะเกิดราส้มต้านกัน ราส้มนะครับราส้มสังเกตเบิ่ง บ่ได้เกิดจากด้านหน้าก้อนหรือปากก้อนนะครับแสดงว่า ติดมาจากด้านล่างหรือด้านข้าง นะครับจะสังเกตว่า ต้านกันกับเชื้อเห็ดเชื้อเห็ดบ่สามารถเดินมาได้นะครับเชื้อเห็ดกาบ่สามารถที่จะเดินลงมา จนทั่วก้อนได้จะเดินมาในแนวนี้นะครับเดินได้บ่ถึงครึ่งก้อนนะครับ เดินได้บ่ถึงครึ่งก้อน กะสังเกตว่านี่ครับ ออกดอกมาได้อยู่นะครับถึงจะ มีเชื้อราแต่มันก็ยังพยายามอยากออกดอกอยู่นะครับ จักมันเป็นตะลุตนพี่น้องนะครับแต่เกิดแข่งกันกับเชื้อรา นะครับก็คือเป็นลักษณะของถุงขาดจะเกิดความสูญเสียแบบนี้แทนที่จะได้ดอกเห็ดที่อวบอิ่มออกมาเลย1ขีดนะครับ ดอกนี้ก็จะได้อยู่ประมาณครึ่งขีดนะครับ ก็จะได้2บาท 3บาทนะครับแทนที่ได้5บาทช่อนึงนะครับก็ สูญเสียโอกาสที่จะได้ผลผลิตและมูลค่านะครับ ของก้อนก้อนนั้น ที่แตกที่หัว นะครับจากถุงนะครับมาเบิ่งความสูญเสียอีกรูปแบบนะครับของก้อนเห็ด ที่ หัวอยู่ท้ายก้อนนะครับหัวอยู่ท้ายก้อน ก็คือถุงแตกอยู่ด้านก้นนะครับถุงแตกอยู่ด้านก้นนะครับ ถุงแตกถุงขาดนะครับอาจจะด้วยเหตุผลนะครับคุณภาพถุงบ่ดีนะครับการผลิตบ่ดีหรือว่าตอนเฮาอัดก้อนนะเฮาตอกแห้งโพดกระทุ้งแห้งโพดนะครับหรือว่าเป็นกับเครื่องอัดก้อนเฮาปรับเครื่องอัดบ่ดี ปรับบ่ได้ขนาดพอดีกับ ที่มันต้องการที่มันควรจะเป็นนะครับอย่างเช่นเอาขี้เลื่อยลงหลายโพดนะครับมันก็แตกกะปินะครับเราต้องมีการตรวจสอบตรวจเช็คให้พอดีนะครับเครื่องอัดนะครับหรือว่าอาจจะแตกด้วยกระบวนการอื่นในระหว่างการผลิตนะครับนี่เป็นความสูญเสียนะครับเห็ดจะออกด้านหลังนะครับ เห็ดจะออกด้านหลัง กับด้านหน้านะครับมองได้มีหูออกมันก็จะออกนะครับมองได้มีหูออกก็จะออกนะครับความสูญเสียแบบใดนะครับเวลาเราก่อนไปเลี้ยงนะครับไปเลี้ยงกันอยู่แผงนะครับอยู่แผงอยู่โรงเปิดดอกนะครับส่วนที่ออกด้านหลังนี่เราบ่สามารถมุดเข้าไปเก็บได้เด้ครับพี่น้อง นะครับส่วนที่ออกด้านหลังนี่เราบ่สามารถ มุดเข้าไปเก็บได้ เพราะว่ามันยุกก้นมันแทงทะลุออกไปข้างหลังเกิดอยู่ในโกนหลังก้อนพุ่นนะครับเราบ่สามารถเอาไปได้เราสิเสียตัวนี้นะครับเราสิเสียตัวนี้นะครับ เราจะได้แค่ด้านหน้านะครับเราจะได้แค่ด้านหน้าที่มันออกมานะครับ แทนที่เราสิได้ ช่อใหญ่ๆช่อละขีดช่อละขีดกว่านะครับเราก็บ่ได้เราก็สิเหลืออยู่ เกือบขีดหรือว่าครึ่งขีดนะครับนี่มูลค่าของมันนะครับมันมาออกอยู่นี่นะครับ เฮาก็สิบ่ได้ในส่วนนี้ว่าที่นี่มันบ่เป็นปัญหาแค่นั้นนะครับส่วนที่อยู่ด้านหลังเนี่ยเฮาเอาบ่ได้ เฮาเด้มือเข้าไปเก็บบ่ได้นะครับมันอยู่หลังแผง เวลามันเจริญเติบโตเต็มที่มันบานมันก็เหี่ยวเข้าหดน้ำเข้าไปมันก็สิเน่าถูกน้ำมื้อนั้นมื้อนี้มันก็สิเน่า เน่าไปต่อมาก็ ตามมาโดยแมลงวีแมลงวีก็สิมาตอม ตอมแล้วก็สิมีไข่มีหนอนตามมาสร้างบรรยากาศที่บ่ดีในโรง เปิดดอกของเฮาเฮ็ดให้ความสูญเสียเฮ็ดให้งานเข้าตามมานะครับอันนี้คือปัญหา ถุงแตกนะครับปัญหาถุงแตกถุงรั่วนะครับที่เกิดขึ้นจริงอันนี้ก็ เป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆนะครับ ของแทบจะทุกฟาร์มนะครับก็นำมาบอกเรา90ให้กับ พี่น้องนะครับ ผู้ที่สนใจนะครับ ผู้ที่สนใจงานเห็ดนะครับ เว้าสู่ฟังเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย เรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องเล่านะครับ เป็นเรื่องเล่าของเราชาวเห็ดนะครับ ครับพี่น้องนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปแชร์ประสบการณ์นะครับ ถุงแตก ถุงรั่วนะครับ ถุงโดนขูดเกี่ยวต่างๆ สารพัดสารเพนำมาซึ่งความสูญเสียตามมานะครับ ก็ได้ดำเนินมาถึงช่วงท้ายของคลิปแล้วนะครับ จั่งใดกะต้องขอขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมรับฟังสุเมธฟาร์มเห็ดเกษตรไทบ้านนะครับ จั่งใดก็อย่าลืมเด้อครับพี่น้อง ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ กด Subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสุเมธฟาร์มเห็ดเกษตรไทบ้านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ผมสุเมธฟาร์มเห็ดนะครับ ก็ต้องขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ จั่งใดก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ